ตอนนี้ก็มาดูเหรียญพระพุทธนะครับ พนมมือนะครับ หูเชื่อมห่วงเชื่อมเหมือนกันนะครับ เพราะตอนนี้มาเล่นหนูแบบ <laughs> ทั้งหูทั้งห่วงเลยเชื่อมด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เห็นว่าเป็นหลวงพ่อโศกนะครับครูบาอาจารย์ หลวงพ่อโศกวัดปากคลอง บางครกนะครับ ปากคลองนะครับ บางครกเมืองเพชรบุรีกันนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน เห็นบอกว่าเป็นหลวงพ่อโศก สร้างปีสองสี่หกศูนย์บางท่านก็บอกว่าหกกว่ากว่าบางท่านก็ว่า อืม ที่แน่นอนผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็หาข้อมูลจากที่อื่นๆมานะครับว่า อยู่ในช่วงแบบนี้เลยครับ หกศูนย์ไปจะเป็นหก อะไรอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่หรือว่าจะถึงเจ็ดอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าผมมีผมก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับก็ลองมาดูเหรียญเหรียญนี้กันดูนะครับครูบาอาจารย์ครับ จุดเป็นจุดตายก็ไม่ได้เน้นแต่ว่ามีแค่เหรียญเดียวก็ถ่ายให้ดูแค่เหรียญเดียวแต่เห็นว่าเป็นหลวงพ่อโศก วัด คลองบางครก เมืองเพชรบุรีกันนะครับดูหน้าตาหลวงพ่อกันดูหน่อยก็ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์หน้าตาหลวงพ่อ ครับ เนี่ย ก็ผิวพระนะครับ เนื้อพระก็เป็นลักษณะเนื้อทองแดงหรือว่าเนื้อทองผสม หรือว่าเนื้อโลหะผสมนะครับก็แล้วแต่จะเรียกกันก็ถูกทั้งหมด นะครับผิวพระก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ พระยุคร้อยปีนะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน หลวงพ่อโศก วัด คลองบางครกนะครับ แต่ หลายๆท่านก็คงจะรู้ดีกว่าผมนะครับ แต่ผมก็รู้ ไม่ดีเท่าท่านแต่ผมก็มีผมก็บรรยายเท่าที่บรรยายได้นะครับแต่ตรงที่จะให้ศึกษาจริงๆก็คือพระ นี้คือแท้สำหรับ ในสายตาของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ ก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูดูผิวพระยุคร้อยปีผมว่าดูไม่ยากนะครับ แต่ยุคทุกวันนี้นี่มักจะเอาพระที่แบบ ไม่ถึงเนื้อไม่ได้คือความแห้งของเนื้อหรือความเก่าของเนื้อนี่เราจะดู แบบ ยุคร้อยปีนี่มันดูได้นะครับครูบาอาจารย์ดูออกนะครับครูบาอาจารย์ ครับไม่ใช่ว่าดูไม่ออกไม่ใช่เอาพระ ใหม่มาโม้มาคุยดูตำหนิอย่างโน้นอย่างนี้ แท้อะไรอย่างเงี้ยพระยังเปียกอยู่เลยอายุจะร้อยปีได้ยังไงครับ ผมก็เห็นว่าเออหลายๆอย่างที่ผม พยายามดูพยายามศึกษาดูท่านอื่นๆพูดกัน บางอย่างผมว่าเนื้อพระไม่ถึง ก็พระยุคร้อยปีเนื้อยังเปียกอยู่เลย แล้วเอามาชี้ตำหนิบอกว่านี่คือแท้อะไรเงี้ย มันไม่แท้หรอกครับ <laughs> ก็เพราะมันใหม่อ่ะ แต่ไปทำให้เก่ายังไงมันก็ธรรมชาติมันดูรู้นะครับครูบาอาจารย์ ธรรมชาติของพระนี่ดูรู้ความเก่านี่ดูรู้พิมพ์พนมมือหลวงพ่อโศก นะครับ วัดปากคลองบางครก ปีสองสี่หก กว่าๆหรือว่าที่เขาบอกว่าระบุก็หกศูนย์นะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับว่าจะมี รุ่นกี่รุ่นผมก็ไม่ทราบแต่นี่ผมว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์เข้ามาศึกษาดูในศูนย์พระ ARL นะครูบาอาจารย์ค่อนข้างออกจะเยอะนะครับครูบาอาจารย์ผมถ่าย นะครับผมถ่ายค่อนข้างออกจะเยอะแล้วก็มีค่อนข้างออกจะเยอะด้วย โดยเฉพาะตอนนี้กำลังถ่ายแบบ หูเชื่อมห่วงเชื่อมอยู่ด้วย นะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้อยู่ดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะครับครูบาอาจารย์ เพราะผมก็ แบบต้องการตรงนี้แหละอยากจะ มีโอกาสได้อวดได้โชว์ในสิ่งตัวเองมีว่าเออสะสมมาขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดานะ ก็ให้ เขาได้รู้ว่าถึงเราจะไม่ใช่เซียนที่มีชื่ออย่างคนอื่นเขา เพราะเราเข้าไม่ถึงสื่อในยุคนู้นแต่เรามีของในยุคเก่าๆไว้ค่อนข้างออกจะเยอะก็เลยถือโอกาสการถ่ายทำในยุคสื่อฟรีนี่ครับได้มาอวดนะครับ อย่าลืมนะครับครูบาอาจารย์กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมสุภาสคำทองจักรนะครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้แต่เพียงผู้เดียวครับสวัสดีครับ